สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เวลา5 โมงแลงนะครับทีมงานของเรากำลังติดตั้งอุปกรณ์ทำการแสดงนะครับบ่ว่าสิเป็นทีมงานเวทีทีมงานจอทีมงานไฟนะครับตอนนี้ องค์รวมนะครับประมาณ 50% แล้วพี่น้อง นะครับแดดร่มลมตกพอดีพอดีเพิ่นแห่ ผะเหวดแม่นหยังน้อบาดนี้ โอ้ไปเชียร์เขา ระวังเด้อนี่เด้อไปเคี่ยวหมากได้ไหมยพ่วงแล้วเด้อนี่เมื่อคืนนี่
เราว่าไปหาใหม่นะนี่
เออ ระวังพ่วงหยุมนะคะ เฮ็ดหยังน้อคุณยาย
จะเป็นสร้างซอมจ้า
โอ้เป็นช่างซ่อมติออกเหล็กติคือจั่งใด
อันนั้น <laughs> เฮ็ดถุง
<laughs> โอ้เฮ็ดตุง
โอออกเหล็กคงบ่ไหวค่ะ
ตุงมันพังติว่าแม่นออกเหล็กน้องว่าซ่อม
บ่ได้จบสร้างเสื่อมมา
เอาเหรอ ป๊าด ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าออกขนใหม่ แล้วก็สิย่างไปสอเขาเจ้า
เอาแม็กเนี่ย
มาสั่งไอ้สั่งเอาแต่คุณครูก็ได้ เนาะค่ะ คือได้ยินข่าวว่าออกขนออกหยังใหม่แต่ก็คุณครูนี่บ่
โอ้สั่งมาแต่จีน
ป๊า ดติโธ่
บ่ทันได้มาเบิดเดะนี่มันมาสองสีบ่อันนี้ก็มาบ่ครบซ้ำ
นี่บ่ มาบ่ครบ
แม่น
แหมมัน
ออเดอร์ไป 1,100
อันบ่คร้านเสียบบ่รึจั่งใด <laughs> มาสั่งเอาสั่งเอาแท้
ไอ้ ก็จั่งซี้แม่นของมันต้องมี
เพื่อความอลังการแม่นบ่ น้อยหน้าบ่ได้เดะแม่นบ่
ถ้าสั่งยามปิดวงนี่เส้นละ200พู้นเดะนี่เราต้องชิงสั่งตอนนี้
ตะ แต่อันแต่กี้อั่นพ่อใหญ่วีสั่งอั่น
สั่งจีนเอออันนี้สิได้120 อยู่
เส้นละ100 แม่นบ่ สิบู๊ยขึ้น120แล้ว
แม่น
ป๊าดขึ้นคักขึ้นแน่เนาะ
แต่ว่าถ้าสั่งยามเราหมอลำปิดวงนี่190 195มันสิขึ้น
ป๊า ดเนาะ
เราต้องสั่งยามนี่ล่ะ
ขึ้นซุอันซุแนวเด้พี่น้องอุปกรณ์ทำโชว์เนาะ
2 อาทิตย์เขานัดจั่งสิได้อีกหมู่สี
ส่งตรงจากจีนอันเรามาติดอันนี้เอาแม่นบ่
แม่นค่ะมาพัน
เรามาพันเอาแต่กี้เนาะอันพ่อเลา
กี่เส้น
เลาสั่งขนขาวมาแล้วให้เขาย้อมเอาอันนี้เขาย้อมมาเลยแม่นบ่
อันนี้เอาที่เขาย้อมมาให้สีมันจั่งเสมอแม่น
ย้อมสำเร็จเลย
ผู้เขาย้อมเป็นก็มีผู้เขาย้อมเป็นเขาย้อมเก่งเก่งเขาก็ย้อมมาอีก
ย้อมว่าซั้นแต่กี้พ่อเลาสั่งมาเทื่อละอั่น1,000 2,000ก้านเลาส่งสีขาวมาเลาก็มาย้อมเอาตายว่า เลาก็สั่งบ่แพ้เดะพ่อวีก็ได้สั่งซุปีคือกันเออป๊าดมีแต่สีงามๆเนาะพี่น้องเนาะสีสดใส เออหมู่ซ่อมก็ซ่อมไปเต้นเต้นหยังมื้อนี้
วันนี้เต้นหญิงค่ะ
เอาเต้นหญิงถาวรเลยแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ตายเบิด แต่ละหน้าที่แต่ละแผนกกำลัง บาดนี้สิ่งสิขาดบ่ได้พี่น้อง พู้นสาด มาอุดรนี่อั่น <coughs> โอ้ยิ้มดีเนาะ สาดไผละเนี่ย หมอหมาจองห้วยอย่ามาใหญ่ของเราเด้อ หมอหมาจองแล้ว นะครับอันนี้ ห้ามย้ายทีมงานสอดงเจริญห้ามย้ายของเพิ่นเด็ดขาดเพิ่นห้ามแล้วเด้ออย่าว่าบ่ฟังเอาบัดนี้เฮามาเบิ่ง นะครับทีมงานอันรถจอไฮดรอลิกของเฮา เพิ่นสิเอาลงแล้วนี่บ่บ่ล่ะเว้าแล้วก็ได้ เบิ่งอันอื่นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งองค์รวม แต่ละสิ่งแต่ละอย่างซะก่อน ว่าอยู่ในขั้นใด อยู่ในรูปแบบใดนะครับตอนนี้ข้อยก็สิอยากเบิ่งอันนี้ล่ะนี่รถไฮดรอลิกนี่ล่ะ ข้อยบ่ค่อยได้มาเบิ่งเพิ่นจักเที่ยข้อยก็คาแต่นอนมื้อนี้ข้อยนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย มาฮอดงานออกจากงาน2 โมงมาฮอดพี่5 โมงเช้าได้นอนมานำรถ2 ชั่วโมงก็เท่าเด้อนี่ล่ะ มื้อแลงจะสิออกมาจะได้มื้อแลงพี่น้องอย่าลืมเด้อเรามีไลฟ์สดนะครับพุ่นน่ะทีมงานไลฟ์สดของเฮาก็มาแล้วพี่น้อง มีแต่ผู้หล่อๆเด้หมู่ไลฟ์สดก็ได้ ปานหมอลำพุ่นเด้ นางเธอเห็นกระเด้าแป้นใส่พุ่นล่ะเนาะ ทีมงานไลฟ์สดก็ได้บัดนี้ทีมงานคอนวอยก็มีแต่ทีมงานวัยรุ่นเด้พี่น้อง กำลัง ทีมกำลังดี นะครับเอา ทีมงานลำโพงข้างนี้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ พร้อมแล้วทางนี้ทางนั้นกำลังจับย้ายรถอยู่ นะครับ แผนกจอแผนกฉากก็กำลังเร่งมือกันทันเวลาแน่นอนพี่น้องช่วงนี้งานบ่ไกลนะครับงานบ่โดดบ่ถึง100 โลจักงาน 2-3 มื้อไปนี่ ไปง่ายมาง่ายสะดวกสบายนะครับอัน ปีนี้เดือนนี้ช่วงนี้ลำแต่อุดรประมาณ40กว่างานนี่แหละพี่น้อง มาเล่นอุดรนี่เพราะอยากลำเรื่อง ปีละ4เรื่องพุ่นเด้มันจังเปลี่ยนมันจังบ่อยากอายเพิ่นเขาเจ้าลำนำได้เบิดแล้วล่ะอุดร บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาโอ้อันนี้สาดเสียต้อมเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาย้ายของเราเด้อ ห้ามย้ายจองแล้วบัดนี้เฮามาเบิ่งอาหารการกินแนวอยู่แนวกินของเฮานะครับบ่อึดบ่อยากพี่น้องเทิงอยู่ในวัดเทิงอยู่นอกวัดเต็มไปด้วยร้านค้าร้านขาย โอ้ยเพลงก็จะแม่นเปิดแต่เพลงอันนี้เนาะ วัดก็ได้ ตำยำอันนี้เมื่อคืนนี่ข้อยกินปลาหมึกข้อยเลยแล้วเข้าเลย เขาเจ้าเอามาให้ หน้าเวที ข้อยก็ยำกินซะ โอ้คุณแม่อยู่ไสน้อมื้อนี้โอ้มื้อนี้อยู่ไกลติ ข้างนอกก็มีเด้พี่น้อง โอ้รถอุปกรณ์เนี่ยจอดข้างนอก แสดงว่าเราแคบ คือ VIP แท้อันเพิ่นอยู่นอกเด้อติมื้อนี้ อันนี้สิเป็นรถเครื่องดนตรีนะครับพี่น้อง รถเครื่องดนตรีของทีมงานอาจารย์นักดนตรี เต็นท์นางบิกกี้ก็อยู่ทางนอกตัวมื้อนี้เนาะ โอ้ ระวังยากอยู่เด้อนี่เด้อ ต้องระวังซอยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องซอยกันนะครับพี่น้อง สถานที่ก็หลังเวทีก็สิคับแคบแหน่จักหน่อยนะครับบ่จักหน่อยก็คับแคบแหน่พู้นล่ะนะครับ แต่เราก็สามารถลงเวทีได้เต็มล็อก แต่ว่าพื้นที่ของหมอลำอาจจะคับแคบแหน่จักหน่อย โอ้ หัวร้องคาราโอเกะก็ร้องอยู่ทางพู้น โอ้ อันนี้กุฏิพระ โอ้ ข้อยย้าน โอ้ ข้อยตื่นพัดลม <laughs> โอ้ เขาเจ้ากำลังสิเอาขึ้น ข้อยสิเบิ่งก่อนเด้อ สิเบิ่งก่อน ข้อยบ่เคยเห็น ข้อยบ่ได้มายืนเบิ่งคักๆจักเที่ย อันหมู่ใต้ร้านเขาเจ้าก็จัดสิ่งจัดของแล้วเด้พี่น้อง เด้อไผสิมายามข้อยมื้อแลงข้อยอยู่ซื่อนี่เด้ออยู่ท้ายรถหัวหน้า เต็นท์ข้อยสิอยู่บ่ไกลรถหัวหน้าดอกพี่น้อง เพราะว่าขนของขึ้นขนของลงเขาจั่งขนง่าย ซุมกางเต็นท์ให้เขาเจ้าก็เอาสะดวกสบาย ฮะ
ยกร่างขามัน อันนี้นักหนัก
บ่ เอาเขาเจ้าจอดพุ่นเล่นบ่
แม่นจ้า
เออ เออ อันนี้รถหัวหน้านะครับกำลังเตรียมนั่นหัวหน้าโอ้ไปเบิ่งมาเงียพวงแล้วมายมมาย่อยแล้วเฮ็ดหยังน้อบัดเนาะโอ้ยพี่น้องหมู่เจ้ามาเบิ่งแนวกิน หมูเป็นหมูเด้อฮะใช่ล่ะโอ้พักกันไหนอยู่พุ่นติอันคุณยาย
จ้า
มายุ่มมาย่อยได้หยังน้อมื้อนี้น้อ
โอ้ยแม่มาขายของตัวละ
เออมาขายของติคุณยาย เออเนาะโอ้เสื้อปุ๋ยที่ในความทรงจำตัวนี้
จ้า
เออนี่เห็นแต่อั่น
แม่มาขายของนำหมอลำ
ดาราเขาเจ้าใส่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่เนาะเราใส่ก็เป็นตาเบิ่งไปอีกแบบเนาะคุณยายเนาะ
เออ แม่ใส่แล้วบ่คือคนทุกข์ไป
เออ เออๆๆๆเออเอาแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะบอกข้อยไปเบิ่งหยังน้อผัดคะน้าว่าติเออมีหลายอันมื้อนี้ได้เมนูหยังแหน่คุณยาย
ผัดคะน้ากับอั่นผัดกะเพราจ้า
ผัดคะน้ากับผัดกะเพราพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งแนวกินโอ้ยมีแต่หมูบัดนี้ คือบ่ใส่บักถั่วหลายๆแหน่มันจั่งบ่ฮะฮะไสล่ะ มาใส่แต่หมูคักแน่แต่อีแม่โอ้ สะออนแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่แม่ครัวก็เป็นตานัวแล้วเนาะบุญน่ะ อันนี้ติผู้หั่นหมู
จ้า
เอ๊มัน อันแม่เฮ็ดแนวกินจั่งใดจั่งบ่ใส่ผักจั่งใดจั่งใส่แต่ซี้นแท้มันก็อ้วนซั่นตั่ว
เห็นว่าเพิ่นให้หมูหลายก็ใส่แต่หมู
เฮ็ดจั่ง <laughs> เออหั่นบักถั่วใส่ในแม่บัดรุ่นแม่เนาะให้ใส่ผักหลายๆ
มันผิดขาย
มันผิดไข่ติเอาผู้บ่ไข่เขาเจ้าก็กินเนาะใส่แต่หมูหลายมันก็อ้วนตัวหางเกียงอ้วนสิเต้นออกอยู่เนาะแม่นแล้วเจ้าของอุญูอาญะจั่งซี้เห็นบ่พุ่น
เออ เต้นได้คือเอา เอ้าจ่อยลงนี่นี่
จ้อยติ
เออ
มีความรักแม่นบ่
บ่
ผอ.นี่
ว่าหยังคะ
<laughs> บังเว้ยเฮ็ดจั่งใดผู้ชายจะมาเคี้ยวหมากนำขอให้ถามแหน่
รู้จักแหล้ว
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ตำหมากสู่เขาเคี้ยว
บ่รู้เดะ
โอ้ของดีหลายเติบ
มีเสน่ห์
มันเสน่ห์เนาะเออเอาไว้เท่านี้ล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาฝากพี่ฝากน้องมื้อแลงเราทำการแสดงอยู่บ้านใดเกาะ
อืม บ่รู้จักเดะข้อยรู้จัก
อ้า วบาดนี้มาลำจะมาจากบ้านสามพร้าว
เออบ้านสามพร้าว
เอออำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
เออมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อฮะ
เว้าก็เว้าเถาะ ข้อยรู้จักแต่ขี่รถกับนอนโอ้กับอันลงเท่านั้น
เออ ที่
อืม
อันผู้ใดไปลำไสไม่รู้เรื่องแล้วว่าติเออเออเอา
ไม่รู้เรื่องล่ะฮอดหม้องเขาพาลำก็ลำพอเขาแต่งพาแต่งตัวก็แต่ง
เออ เออบ่ได้ฮู้แล้วว่ามาหยังติ
แม่น
เออเอาพ้อกันมื้อแลงพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับไว้พ้อกันเด้อ